มหวัดดีนะครับผม
ค่ะ งวดที่แล้วหลุด
กลายเป็นไรครับมีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ
ครับผม
กับอันไว้ได้บอกอยู่ว่าเพิ่นบ่มาย้ำเนาะเพิ่นบ่ได้มาย้ำ
เออ ครับ
ก็เลยได้ปล่อยตัวเก่านั่นล่ะไป
อืมครับผม
งวดเบิ่งหนึ่งนี่ ค่ะ แต่ว่ามา คืนเมื่อคืนวานนี่ฝัน
อ่า
ป๊าดฝันคักฝันแน่หาย ฝันว่ามันเป็นเรื่องจริง
เออ
เกือบบ่ได้กลับมา
เป็นยังไง
เอ้า ฝันว่านั่นเขาเจ้าเหมาก๋วยเตี๋ยวไปขายว่าซั่น
ผีบ่
ผีหั้นแหล้วเหลียวเบิ่งก็เอ้าก็เหลียวเบิ่งก็มีแต่ผู้ตาย
อืม
คนตายน่ะมีแต่ผู้เจ้าของรู้จักหั้นแหมก็สิว่าผีหั้นนะ
อืม
หั้นล่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวไปขายก๋วยเตี๋ยวคนหลายหลาย
อืม
หุ้มร้านอยู่ซั้นขายนั่นจั่งใดก็บ่พอเหลียวหาอ้ายบ่าวก็บ่เห็นสิเอิ้นมาช่วยหั้นนะ
อืม อ่า
บัดทีนี้อั่นอ้ายผู้เพิ่นตายหั้นน่ะคือรู้จักกันแม่นบ่ บัดสิไปนั่นน่ะเพิ่นเลยว่าอย่าลืมรถเด้อว่าซั้น
อืม
ขี่รถไปขายก๋วยเตี๋ยวในเมืองผี
โอ
หาก็เคยเห็นนี่ล่ะ
้ ไปขายของในเมืองผี
แม่น
อืม
บัดสิไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืมรถเด้อว่าซั้นบัดหันไปบัดเป็นมอเตอร์ไซค์
โอ้
มอเตอร์ไซค์คันเจ้าของออกใหม่หาก็ออกได้3
ครับ
เดือนนี่ล่ะ
โอ้
ว่าโอ๊ยบ่ลืมดอกบัดเหลียวเบิ่งกันเอ้า เลาคือตายแล้วอ้ายอันนี้หั้นแหม บัดหันมาบัดป๊าดโถ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้มาขายของในเมืองผีตั่วว่าซั้นในความฝันในความคิดในความฝัน
ครับ
หั้นล่ะบัดเหลียวไปบัดเห็นแต่มอเตอร์ไซค์เจ้าของจอดอยู่
อืม
หั้นล่ะบัดนี้มาฝันมื้อคืนนี้
อ่า
ขี่รถปิกอัพไปขายทุเรียนไปขายก็ไปขายอยู่บ้านหลังเก่า
โอ้ไปขายทุเรียนอีก
แม่น ไปขายก็ไปขายอยู่บ้านคือจั่งว่าเขาเจ้าเป็นตลาดนัดน่ะนะเป็นตลาดนัดบักใหญ่หนึ่ง
ครับ โอ้ครับผม
เหลียวไปก็เห็นแต่ผู้เก่าเอ้า เห็นอ้ายอันนี้อีกแล้วว่าซั้น เห็นอ้ายอันนี้อีกแล้วว่าซั้น ก็เลยเอิ้นเลาในความฝันน่ะนะเอิ้นเลาว่าทิดเสนทิดเสนนั่นแหมเลาตายแล้วอ้ายอันนี้หั้นนะ
อืม
ในความฝันหั้นน่ะเอิ้นชื่อเพิ่นหั้นน่ะ
อืม
ก็จั่นเลาเลยบอกว่านั่น ตลาดนัดเช้านั่นมันวายแล้ว เก็บของออกเด้อถ้าซุมตลาดนัดแลงสิมาว่าซั้น เมื่อคืนนี้
เออ
นั่นล่ะปัดโธ่คือมาฝันจั่งซี้เนาะแต่เกือบบ่ได้กลับคืนมา เลยบ่แม่นสิไปขายของอยู่นำเขาเจ้าอีหลีบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
ไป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 ขายของเมืองผี
แม่นสองคืนซ้อน
ไปขายของ
โอ
เลย
ขายดีไหม้
ขายดีจนว่า คนหุ้มร้านก๋วยเตี๋ยวหั้นแหม คืนแรกฝันไปขายก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
อ่า
คืนสองฝันว่าได้ขายอั่นทุเรียน
อ่า
ทุเรียนหั้น อันผู้เพิ่นตายนี่อ้ายผู้เพิ่นตายนี่ว่า ตลาดแลงตลาดเช้าอะน่ะมันวายแล้ว
อืม
ซุมตลาดแลงสิมาแทน ให้ฟ้าวออกว่าซั้นว่าคันเขาเจ้าว่า
อืม
อืม
บ่ฟ้าวออกก็เลยสิบ่ได้คืนมา
โอ้โห
เพิ่นเลยบอกให้ฟ้าวออกว่าซั้น
แมนอยู่
ก็เลยได้ เก็บของขึ้นรถปิกอัพหั้นน่ะรถปิกอัพคันขาวเนี่ย
อืม
หั้นล่ะ ก็เลยว่าเอ้าคือฝันแนวนี้น้อว่าซั้นย้านเจ้าของลืมคืนแรกหั้นน่ะก็เลยบอกปลุกไอ้บ่าวจดเลขไว้แหน่ข้อยคือเห็นคักแท้ว่าซั้นเลขหั้นน่ะซั้นหันไปเพิ่นชี้ใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ว่าอย่าลืมรถเด้อว่าซั้นป้ายมอเตอร์ไซค์มันเป็นสีขาวแม่นบ่
อืม
แต่ว่าหากฝันไปบัดแดงจึ่งครึ่งอยู่ว่าเอ้า
นั่นแหละอ่า
ป้ายรถมอเตอร์ไซค์แหมเลข
ทะเบียนอะไร
ทะเบียน
ทะเบียน797แดงจึ่งครึ่งเลยทั้งที่ป้ายมอเตอร์ไซค์เจ้าของเป็นสีขาว
โอ้
อืม
797โอ้เลขสวยเนาะ
เออ 797เดี๋ยวสิขี่มาให้เบิ่งดอกคันบ่เชื่อน่ะแต่ว่าในความฝันมันเป็นป้ายแดงบ่แม่นป้ายขาวอะนะ
อืม อืม
อื
เจ้าของก็เลยคิดว่าเอ้า
ม
ป้ายทะเบียนรถเรามันป้ายสีขาวนะมันบ่ได้แดงแบบนี้หั้นแหม
อืม
ผัดเลาก็ยืนชี้อ้ายผู้เพิ่นตายหั้นนะอย่าลืมเด้อว่าซั้นซื้อชี้ใส่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าชี้ใส่หม้องป้าย
ครับ ครับ
หันไปผัดไปเป็นป้ายอั่นแดงจึ่งครึ่งอยู่
โอ
ป้ายทะเบียน้รถนี่นะ
797 มอเตอร์ไซค์หั้นนะ
โอ้
อันนี้มอเตอร์ไซค์เพิ่งออกมาได้3เดือน
แม่นเพิ่งออกมาได้3เดือน
อืม
อืม
หั้นล่ะ งวดก่อนน่ะมันก็ออก97แม่นบ่ก่อนนั้นมันก็
ครับใช่
ได้มาเดือนแรกอะเนาะป้ายมาน่ะ
อืม
ก็97คือกันบัดนี้เอ้ามันสิบ่มาบ่ว่าซั้น บัดทีนี้มื้อคืนผัดได้ขนของน่ะใส่รถปิกอัป ขายทุเรียนเอาไปขายทุเรียนอ้ายผู้เพิ่นที่ว่านั่นเพิ่นซี้ใส่มอเตอร์ไซค์บัดเห็นเลาอีกมื้อคืนนี่น่ะ
อืม อา ที่
ก็สิมั่นใจว่าอยู่เมืองผีหั้นแหม
โอ
อืมเจอ้
อือ
คือคนเดิมนี่สองคืนซ้อนเลย
แม่นคนเดิมนี่สองคืนซ้อน
อืม
เลาเลยบอกว่านั่นตลาดนั่นนัดเช้าเนี่ยมันสิวายแล้วให้ฟ้าวเก็บของออกเพราะว่าซุมตลาดนัดแลงเขาสิมาว่าซั้นให้ฟ้าวรีบอือกหั้นนะ
อืม อ ม
คันบ่ เพิ่นบ่บอกว่าฟ้าวรีบออกนั่นก็คือสิบ่ได้มาดอกเบิ่งทรง
อา
ดีว่าเขาเจ้าบอกให้ฟ้าวรีบก็เลยขนของออกทุเรียนน่ะก็ขายดีขายจนเบิด
ไปขายของเมืองผี
แม่น
โอ
สองคืน้ซ้อน
อืม
แต่ว่าที่แรกมื้อวานนี่ฝันว่าอู้บ่นั่นบอกดอกว่าซั้นเพราะว่า มันก็เป็นแค่ความฝันแม่นบ่บัดมื้อคืนนี่บัดมาย้ำอีกหั้นแหม
ครับ เออ
แต่เมื่อคืนนี่คือพารถยนต์ไป
แม่นพารถยนต์ไป
คืน คืนแรกนี่พารถมอไซค์ไป
แม่นอันรถยนต์นี่บ่เห็นป้ายทะเบียน
อืม
อ
รู้แต่ว่าเป็นรืถยนต์คันขาวแต่ว่า
ม ครับ
อืม
คืนแรกหั้นแดงจึ่งครึ่งเลย นั่นล่ะ
รถยนต์นี่ก็ใส่ป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้ด้วยนะคันขาว 584
แม่นแม่น 584
เป็นตัวรองไว้นะ
เพราะว่ามันฝันสองคืนซ้อนคักโพดถ้าบ่เห็นอ้ายผู้เพิ่นตายไปที่เจนน่ะผู้เพิ่นตายอะน่ะสองคืนสิบ่เชื่อเลยว่าอยู่เมืองผีหั้นแหม
เผื่อใคร ใช่ อืม
แต่ว่าชวนอ้ายบ่าวเราไปเฮ็ดบุญจักมื้อบ่
อื
<laughs> ข้อยย้านข้อยฝันรอบอีกที่สามมันสิบ่ได้คืนมาเดะนี่
ม
<laughs>
<chuckles>
ดีเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้ฟ้าวขนของออกไปหั้นล่ะ
คือฝันเนี่ย2คืนซ้อนเลยได้ไปเมืองผี
แม่นแม่น ได้ไปเมืองผี
ไปขายของอยู่ที่นู่น
แม่น
นะครับคนมาซื้อเยอะเลย
เยอะแต่ว่าผีเหลียวไปก็คือจั่งว่าคนที่เราคุ้นเคยเนี่ยมีแต่คนที่ตายไปแล้วคือเรารู้จักเบิดนั่นแหม
ผีนะฮะ ครับ โอ
หั้น้ล่ะ คือเรารู้จักเบิดแต่ว่าที่เห็นนี่ที่ผู้เพิ่นซี้ใส่ป้ายทะเบียนมอไซค์บ่ใส่เสื้อ
อืม
เพิ่นตายมื้อเพิ่นตายเพิ่นก็บ่ใส่เสื้อคือกัน
อืมแต่ก็รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่
อืม
แม่นเป็นรู้จักกันอยู่หั้นแหม้
โอ
เลามักสิมานั่นย่างกายเรือนขอข้าวขอหยังกินจั่งซี้นะหั้นล่ะว่าด่าได้ด่าเลาเรื่อยอยู่
ครับ อืม
ก็เลยว่าป๊าดโถ คือได้ไปขายคักขายแหน่แท้ในเมืองผีหั้นนะซั้นว่า
อืม
เหลียวเบิ่งก็มีแต่ผู้ตายไปแล้วหั้นแหมจำได้เบิดผู้ใดนั่นน่ะได้เอิ้นได้ทักได้ถามพู้นน่ะ
ครับเอาขอ
ใน
ครับ
ดูตัวเลขหน่อยครับขอดู
ร้านน่ะ
ขอดูตัวเลขหน่อยครับผม
ตัวเลข
เนี่ยอันนี้ป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์
โอ้
ที่เพิ่นซี้ใส่น่ะ
ครับ ครับผม
แดงจึ่งครึ่งเลยคือตัวนี้แม่น
แดงจึงครึ่งเลยโอ้
อันคืนที่สองนี่ เป็นไอ้รถยนต์ที่ขนไปอั่นทุเรียนไปขาย
ครับ
ที่เพิ่นอั่นบอกว่าให้ ฟ้าวขนของออกไปหั้นน่ะเพราะว่าซุมตลาดแลงเขาสิมาแล้วให้รีบออกไปจั่งซี้แหม
ครับ อืม
หั้นล่ะ แต่ว่าถ้าส่วนตัวน่ะมักนี่มักตัว79กับเป็นนี่
79ครับ
นี่ล่ะนี่84นี่สิมักคักกว่าหมู่อยู่
โอ้79นี่ดังคักเลยนะ 79 เนี่ย
แม่นจั่งใดเป็นฝันมาฝันใส่ 79เนี่ย
โอ้ยมาฟังตรงเลขดังเขาเลย
แต่ว่าเก้ากับเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันเด้ออย่าลืม
ครับผม
อาจจะกลับหัวเป็น19ก็ได้
หรือ76ก็ได้นะ
แม่นเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเลย
ใช่ครับผม
เนี่ย
กลับเอาเนาะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวมาตามใกล้ๆอีกเนาะเจ๊ดำเนาะ
แม่น
เผื่อ
ต่องวดไว้ก่อนนะครับ
ฝันอีก
ที่แรกว่าสิบ่เว้าสู่ฟังดอกเพราะว่ามันตรงกับเลขดังเขาเจ้าโพดน่ะนะ
ต่องวดไว้ก่อน มันก็เป็นความฝันเนาะ
มันเป็นความฝันก็เลย
ครับมีสิทธิ์ตรงกันได้
มาฝันเมื่อคืนนี่ย้ำอีกอะนะก็เลยโอ๊ยเอาลงซะดอกอะนะ
เดี๋ยว
ครับ
ถ้าฝันดีเดี๋ยวจะเอารถมาให้ดูป้ายทะเบียนนะครับผมใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
นี่เป็นตัวมัก เป็นแนวทางค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะมันเป็นแนวทางความฝันของเจ๊ดำแม่นบ่ล่ะแต่ว่าถ้าให้มักน่ะก็คือมักแต่สิมักตัวนี้นี่คู่นี้นี่
ครับ
อ๋อมัก79กับ84
แม่น
ครับผม
อันนี้เพิ่นตัดออกมา
ครับผม
7เนาะ ก็บ่แน่ก็อาจจะมาตัวนี้ก็ได้
ครับ
เนาะอาจสิเป็น77ก็ได้
ใช่ครับมันก็ไม่แน่นะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ไงครับขอบคุณเจ๊ดำนะครับสำหรับแนวทางเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ว่าสิบ่บอกแล้วล่ะแต่ว่าฝันเห็นผี